เลขาธิการพรรคก้าวไกลหวังมีฉากทัศน์เดียวคือหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี เชื่อสว.คงมาตรฐานเดิม ยกมือโหวตพรรคที่รวมเสียงได้ ส่วนการที่สว.ขอให้ก้าวไกลลดเพดานม.112 คนไทยได้ตัดสินใจไปแล้วผ่านการเลือกตั้ง ควรเดินไปตามกระบวนการในระบบรัฐสภา หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รอดูก้าวไกลเพื่อไทยตกลงตำแหน่งประธานสภาก่อนเคาะมติพรรค ไม่ตอบใครเหมาะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ แต่อยากเห็นคนรุ่นใหม่ร่วมเป็นกรรมการบริหารพรรค นายธนินท์ เจียรวนนท์ ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์แนะนักธุรกิจจีน ขยายโอกาสการลงทุน ย้ำไทยเป็นศูนย์กลางอาเซียน มีศักยภาพเติบโตสูง ชูเทคโนโลยีหนุนอุตสาหกรรมการผลิต กระทรวงสาธารณสุขเผาทำลายยาเสพติดของกลาง 32,427 กิโลกรัม มูลค่า 21,419 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นยาบ้าและไอซ์ ตั้งเป้านำผู้ป่วยเข้ารับการบำบัด 132,602 ราย ป้องกันไม่ให้กลับมาเสพซ้ำ ภาคีเครือกาฬสินธุ์จัดมหกรรมประกวดควายลุ่มน้ำปาว ชูศักยภาพกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยง พร้อมพัฒนาสายพันธุ์ หวังกระ